วันละเด็คของเราวันนี้กับ Ring Joker สาย Star Vader Blaster Joker Blaster Joker เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวที่ใครๆหลายๆคนก่อนที่ยุคมันจะมาถึงเนี่ยถามหาเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวของบาร์โจ๊กเนี่ยเอาอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆคือ Blaster Blade นั่นแหละ แต่ว่าโดนครอบงำหรือว่าโดนแบบลิงก์แดกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองตั้งแต่ยุคภาค 2 ขึ้นมาคนก็จะถามแล้วว่าบาร์โจ๊กมาหรือยังบาร์โจ๊กมาหรือยังตัวของ Blaster Joker เองเนี่ยมาช่วงจบซีซั่นของ Legion พอดีเลย ซึ่งความสามารถมันก็น่าจะเป็น last boss อยู่แล้วนะ ด้วยมีความสามารถ active ในช่อง Vanguard counter blast 2 soul blast 2เลือกล็อก rear guard ที่ติดชื่อ Star Vader 1ใบ เมื่อ unit นี้เข้าสู่สภาพ Legion ล็อก rear guard ฝั่งตรงข้ามทั้งหมด และเลือก mage ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย retire ทิ้งด้วยนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าวิธีการเล่น Legion เนี่ยการ seek mage ของ Vanguard เนี่ยมันสามารถทำได้ครั้งเดียว ไม่ว่าคุณลงมาปุ๊บประกาศ seek mage คุณจะ seek ว่าวไม่มีคู่ก็ตาม turn ต่อไปคุณไม่สามารถประกาศ seek mage ได้แล้ว และถ้าคุณมี mage แล้วเนี่ยและคุณโดน retire ทิ้งเนี่ยต้องบอกว่าคุณต้อง ride ใหม่เท่านั้นถึงจะทำการ seek mage หรือว่า Legion ใหม่ได้นั่นเอง ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ออกมาแบบกำจัดพวกที่แบบค้างสนามและมีเทคเหรอมึงเอาไปเลย แต่ต้องยอมรับว่ามันมีหลาย ๆ ตัวที่บอกว่าจะ Legion เมื่อพร้อมเนี่ย skill แบบนี้ตัวของ Blaster Joker เองจะทำอะไรไม่ได้ อย่างเช่นตัวของอิกดาซิลที่มันยืนเป็นแองเจลิก้าก่อน และเมื่อมันพร้อมเนี่ยมันถึงจะกด Legion หรือว่าอย่าง Permanent อย่างเงี้ยที่แบบยังไม่ต้องใช้ตัวของ Legion ก็ได้อย่างเงี้ยตอนนั้นคนหลาย ๆ คนเจอเนี่ยก็พยายามหาวิธีดักทางมาแต่ต้องบอกว่าบาโจกเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่สู้ด้วยยากเกินไปขนาดนั้น แค่มันมีความน่ารำคาญในเรื่องของตัว text ล็อกมัน และมีอีก text หนึ่งของ Blaster Joker อย่าง auto ในช่อง Vanguard เลือกการ์ดที่ชื่อเหมือนช่อง Vanguard ลืมบอกว่าตัวของ Blaster Joker มัน Legion คู่กับโฟตอนนะครับจากมือเราเข้า soul 1ใบ เมื่อมันโจมตีเนี่ยสามารถบวก1คีได้ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอามาปั๊มคีและปั๊มอะไรได้ด้วยครับ ปั่นฝั่งตรงข้ามได้ดีพอสมควร Blaster Joker เนี่ยออกมาในยุคปลายๆอย่างที่เราบอกว่า deck Legion เนี่ยหลายๆ deck ที่ต้องค้างสนามเนี่ยก็ถือว่าแบบโดนกันหนักมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีหลาย deck เหมือนกันที่ไม่มีผลอะไรกับตัวของ Blaster Joker เลย